อย่าสูญเสียคนแบบนี้ในชีวิต ถ้าเกิดว่าคุณมีคนแบบนี้อยู่ข้างกายนะคะ คนที่เขาปฏิบัติกับคุณแบบนี้ คนที่เขากระทำแบบนี้กับคุณเนี่ย อย่าได้สูญเสียคนแบบนี้เป็นอันขาดนะคะ อย่าได้ปล่อยมือคนแบบนี้เป็นอันขาด ข้อ 1 คนที่ขอโทษคุณทันทีในคู่สามีภรรยาหรือว่าคู่แฟนต้องมีอยู่แล้วที่ใครบางคนต้องทำผิดพลาดใช่ไหมคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่เขาทำผิดแล้ว คุณจับได้ คุณเสียใจ คุณแบบงอน คุณโกรธ เขารีบขอโทษคุณทันที ขอโทษแบบจากใจจริง ขอโทษแบบว่าเขาก็ทำผิดจริงๆนะคะ แล้วก็บอกคุณว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ และเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆ คนที่ขอโทษคุณทันทีเนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆเลย เพราะเขาเป็นคนที่รู้ในความผิดของตัวเอง เขาเป็นคนที่สำนึกในความผิดของตัวเอง แตกต่างจากคนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ทำผิดแล้วไม่ยอมขอโทษ ไม่ยอมปรับปรุงนิสัย ไม่ยอมแก้ตัว คนแบบนี้ปล่อยให้หลุดมือไปจากชีวิต นั่นคือหมดเวรหมดกรรมค่ะ ข้อ 2 คนที่ห่วงใยคุณอย่างแท้จริง คนที่ห่วงใยคุณอย่างแท้จริงเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่าเขาเช็คคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะออกไปนอกบ้าน ไปกับเพื่อน ไปทำงาน ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรก็ตาม เขาจะเช็คคุณอยู่เสมอ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมถึงเช็ค ไม่ไว้ใจหรือเปล่า คุณรู้สึกรำคาญ แต่จริงๆแล้วคนที่ห่วงเราอย่างแท้จริง เขาจะทำแบบนี้ เพราะเขาห่วงความปลอดภัยของคุณ เขาห่วงว่าคุณเนี่ยจะสบายดีไหม จะเป็นยังไงบ้างนะ เขาถึงได้เช็คส่งข้อความหรือว่าโทรไปหาคุณนั่นเอง ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดเรามีคนที่ห่วงใยเราจากใจจริงอย่างแท้จริง จงเก็บรักษาไว้ให้ดีๆค่ะ ข้อ 3 คนที่ทำให้คุณเนี่ยยิ้มเสมอ คนที่เขาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยยิ้มเสมอ อาจจะไม่ใช่ทุกวันหรือว่าตลอดเวลา แต่เขาพยายามทำให้คุณยิ้ม ทำให้คุณหัวเราะนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณเนี่ยมีช่วงเวลาที่ bad day ใช่ไหมคะ คุณอาจจะแบบว่าทำอะไรแล้วมันล้มเหลว ทำอะไรแล้วไม่เป็นดั่งใจแล้วคุณรู้สึกเศร้า เขาพยายามเอาเรื่องตลกเรื่องขำๆมาทำให้คุณยิ้ม หรือว่าพาคุณเนี่ยไปร้านอาหารโปรด พาคุณไปเที่ยวในสถานที่สวยๆ ทำให้คุณเนี่ยเบิกบานใจขึ้น ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น คนแบบนี้คือคนที่เขารักคุณจริงๆนะคะ เพราะเขาอยากเห็นแฟนของเขายิ้ม อยากเห็นแฟนของเขาเนี่ยหายเศร้า ดังนั้นแล้วถ้าเกิดหนุ่มๆสาวๆมีคนแบบนี้อยู่ข้างกาย อย่าปล่อยนะคะ อย่าสูญเสียคนแบบนี้เป็นอันขาดค่ะ ข้อ 4 คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดี ความรู้สึกที่เราอยู่กับใครแล้ว เรามีความรู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมโชคดีจังเลยที่มีแฟนคนนี้ เขาทำให้คุณเนี่ยภูมิใจในตัวเอง เขาทำให้คุณเนี่ยมั่นใจในตัวเองเวลาที่ไปไหนมาไหนนะคะ เขาโชว์กับเพื่อนของเขา โชว์ให้โลกใบนี้ได้รู้ว่าเนี่ยคือแฟนของฉันนะ นี่คือคนที่ฉันรักนะ คนที่ทำให้เรารู้สึกโชคดี เขาจะทำสิ่งดีๆให้กับเราเสมอนะคะ อย่างเช่นวันสำคัญ วันวาเลนไทน์ วันเกิด เขาจะเซอร์ไพรส์ของขวัญให้คุณ รู้สึกว่าอุ๊ย เราไม่ต้องพยายามไม่ต้องบอกเลยเขาก็ให้อะไรแบบนี้นะคะ และนี่แหละคือคนที่ต้องการจะอยู่ในชีวิตของคุณจริง ๆนะคะ อย่าปล่อยให้คนแบบนี้หลุดมือไปอยู่กับคนอื่นนะคะ เพราะคุณจะไม่ได้เจอคนแบบนี้อีกนะคะ ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณมีคนแบบนี้แล้ว อย่าละเลยเขาอย่าเพิกเฉยเขาจงเก็บรักษาคนแบบนี้ไว้ให้ดีๆค่ะ และถ้าใครนะคะมีปัญหาด้านความรักนะคะ อยากให้ครูนุชเนี่ย ช่วยแก้ปัญหาด้านความรักให้มีปัญหาที่ไม่สามารถ move on จากคนรักเก่าได้ หรือว่ามีปัญหาครอบครัวนะคะครูนุชสามารถเป็นโค้ชส่วนตัวให้ทุกคนได้นะคะ ตอนนี้ครูนุชจัดโปรแกรมรับปรึกษา 1 เดือนนะคะ ราคาเต็ม 11,999 บาท แต่ไม่ให้ราคานี้นะคะ ให้คนที่เห็นคลิปนี้อยู่นะคะ 3,999 บาท ใครสนใจ add ไลน์แอดไปที่ @krunuddy นะคะ @krunuddy ค่ะ